ค่ะวันนี้ก็อยู่กับปิงปิงแล้วนะคะ กับโยคะก่อนนอนค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานค่ะวันนี้นะคะปิงปิงก็มีโยคะนะคะ เป็นท่าลดพุงมาฝากกันนะคะสำหรับสาวๆแล้วก็หนุ่มๆด้วยค่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะเราก็เตรียมท่าก่อน ค่ะนะคะ ก็ห่างกันพอสมควรนะคะ แล้วก็มือวางไว้แบบนี้ โอเค ยื่นแขนซ้ายไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ขาขวา แบบนี้หน้าตรงเขม่าท้องนะคะ แล้วก็วางลง สลับกันนะคะ หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ ไม่ต้องเกร็งแค่นี้เองนะคะ ทำสักประมาณ 10 ครั้งนะคะต่อ1เซต แค่นี้นะคะ คุณก็จะไม่มีพุงแบบนี้ แต่ถ้าสาวๆคนไหนนะคะ ที่บอกว่าเป็นคนที่กินเก่งเหมือนปิงปิงนะคะ ก็สามารถใช้ตัวช่วยนะคะ ได้นะคะนี่ก็ได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ กับโอเคนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่ช่วย ลดนะคะในเรื่องของหน้าท้องได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของ L-Carnitine ไคโตซานนะคะทำให้เรารู้สึกแบบว่ากินเท่าไหร่ก็ได้อะค่ะ <laughs> แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็อย่าลืมนะคะ ควรควบคู่กับการออกกำลังกายอยู่เป็นประจำด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของโอเคนะบายคุณนายเมียตลกนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้านะคะ อยากให้ปิงปิงทำโยคะนะคะ เกี่ยวกับอะไรนะคะ ลดส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถแนะนำมาได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ